มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ได้เลยพี่ครับเรียบร้อย
brand am เหรอพี่กับ
ใช่ก่อนหน้านั้นจะเป็น
อ๋อเป็นแบรนด์ พูดเอ้ยเรียกพูดก่อน ห้าสี่
ว่าอะไรนะ
กับ 5 4 3 2
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเปิดตัว
เช้าข่าวดีเป็นไงบ้าง
ขอบคุณมากครับ
brand ambassador คนล่าสุดของกุชชี่
ดีใจดีใจมากดีใจมากแล้วก็ต้องขอบคุณพี่แฟนคลับทุกคนแหละที่เวลาเรามีงานกับกุชชี่หรือว่ามีผลงานหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรร่วมกับกุชชี่อย่างเงี้ยพี่เขาจะคอย support ตลอดแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางกุชชี่แล้วก็ซาบาโต้มากๆที่เอ็นดูนะครับ
ถือเป็นแบบความยิ่งใหญ่ความภูมิใจของแบบแบรนด์ระดับโลกขนาดนี้แบบ
โอ้ดีใจดีใจมากเพราะว่า ด้วยความที่มันเป็นผู้ชายคนแรกด้วยมันเลยแบบยิ่งภูมิใจแล้วกันใช้คำว่าภูมิใจแล้วกันเพราะว่าเราเอาจริงๆเราก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกขนาดนี้แล้วก็ สุดท้ายกลายว่าได้เป็น brand am ของแบรนด์นี้อีกมันยิ่งภูมิใจ
หลังจากนี้ชีพจรก็จะลงเท้า บ่อยขึ้น
ใช่ก็อาจจะต้องบิน บ่อยมากยิ่งขึ้นใช่ครับ
เป็นนก
เดี๋ยวนะ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นนกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับตอนนี้
อ๋อเป็นกั๊กสายวาร์ป
อันนี้อาจจะยังเป็นปีกจิ๋วอยู่
เออ
บินเยอะนี้ปีกจะได้ใหญ่ขึ้น
เออเพราะว่า
คือพอมันกดดันไหมคะพอเขาบอกว่าเฮ้ยเป็นนักแสดงไทยนักแสดงไทยคนแรกแล้วแบบได้เป็น brand am
ถามว่ากดดันไหมมันก็กดดันแหละครับเพราะว่าด้วยความที่กุชชี่ก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะ global มากๆมันเลยรู้สึกว่าเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนเล็กๆในแบรนด์ที่พยายามจะช่วยทำให้แบรนด์สามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้กันเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งในแบรนด์แล้วกันครับผม
หน้าที่ของเราต้องยังไงบ้าง
ก็คล้ายๆจริงๆมันก็คล้ายๆกับพรีเซนเตอร์นั่นแหละครับผมแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนจากสินค้ามากลายเป็นเสื้อผ้าแทน
อ่า
ใช่ครับ
แล้วโปรเจกต์แรกที่ต้องทำกับกุชชี่คือยังไงบ้างจะต้องทำอะไรยังไง
ในฐานะเป็น brand am นะคะ
มะรืนนี้ป่ะครับ มะรืนหรือ
มันลือแล้วเหรอคะ
เอาเลยเหรอเริ่มเลยเหรอ
ใช่ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมะรืนใช่มะรืนวันที่6วันนี้6ผมต้องบินไปมาเลเซียไปเปิดช็อปกุชชี่ที่นู่น
เริ่มเลยเหรอคะ
อ่า
ด้วย ก็เป็น
คือแบบพอเปิดตัวปุ๊บก็คือต้องทำงาน
ทำงานเลย
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นงานแรกของผมในฐานะ
เลย
BA แล้วกัน
แล้วหลังจากนี้ก็จะ ไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับผมก็มีให้ติดตามเรื่อยๆครับ
คนเขาก็แซวอยู่ค่ะว่าแบบโดยปกติคือพี่กัฟก็แทบจะไม่ได้อยู่เมืองไทย
เมืองไทยเป็นกั๊กสายวาร์ปเดี๋ยวโผล่ประเทศนู้นเดี๋ยวโผล่ประเทศ
ใช่
ใส่ว้าวเหรอ
นี้
ใช่ครับผมนี่ก็อาจจะ warp บ่อยขึ้น ก็อาจจะมีโปรเจกต์ร่วมกับต่างประเทศบ่อยมากยิ่งขึ้นก็ฝากติดตามด้วย
เปลี่ยนพาสปอร์ตไปกี่เล่มแล้วคะ
ตอนนี้เป็นเล่มที่2แล้วครับ
เปลี่ยนจริงว่ะถามเล่นๆ
ใช่ใช่เวลาเราไปจะบินแต่ละทีเราก็ต้องเหน็บไว้2เล่มเอาหนังยางรัดเอาไว้
หนังยากอะ
หนังยางยางรถแกง
<laughs> เขาไม่มีถามใช่ไหมว่าทำไมเอ๊ะบินบ่อยอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ตมอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ได้ถามนะแค่
ไม่มีประสบการณ์อะไรกับตมเนาะ
สนิท กันกับตมแล้วใช่ไหมคะคือแบบเห็นหน้ากลับ
เขา
แต่ละประเทศ
รู้เลยว่า
บางคนละกันมีพี่ที่จำได้
จริงเห
จริงเห
มีพี่
รอ
รอ
ที่จำได้เวลาเราบินอย่างเงี้ยเวลาเรา ตรวจเช็คกระเป๋าตรวจกระเป๋าอะไรเงี้ยพี่เขาจะแบบ เดินทางปลอดภัยนะคะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเห็นเราบินบ่อย
อ่า พี่ขอโทษนะมันมีผลไหมคะเพราะว่าการบินแบบหลายๆหลายๆที่ในช่วงเวลาที่มัน้สั้นๆเงี้ยมันมีผลกับร่างกาย
สั นๆน่ะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนแค่นั้นแหละครับยิ่งถ้าเป็นประเทศแบบไกลๆอย่างล่าสุดที่ไปที่อิตาลีมามันก็จะต่างจากไทยประมาณ6 ชั่วโมงมันอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่แบบผมอาจจะใช้ชีวิตไทม์โซนยุโรปอยู่แล้วมั้ง
อ๋อ
มันเลย
เราฝึกมาในตัว
อาจจะไม่ค่อยได้มีปัญหามากเท่าไหร่เพราะว่าปกติเวลาอยู่ไทยอย่างเงี้ยบางทีผมก็อาจจะนอนสักตีสอง
นอนดึก
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ซึ่งที่อิตาลีมันจะประมาณ2 ทุ่มมันก็จะกลายเป็นแบบเวลากำลังดี
วันดีกันแต่ว่า
ใช่
คือ
ไม่ถึงขั้นแบบว่าน็อกหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าไปแล้วกลับมาทำงานเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ กลัฟยังไม่เคยเจอภาวะแบบนั้น
ยังไม่เคย admit เลย
ยังไหว
ไหวอยู่ครับ
หลังจากนี้มีแผนอีกสักประมาณกี่ประเทศ
แล้วก็ ปีนี้ เดือนนี้ก็ได้
ถ้าที่ plan เอาไว้นะครับตอนนี้แน่ๆเนี่ยน่าจะประมาณ2ประเทศนะครับ ก็น่าจะเป็นแถบทางสิงคโปร์หรือว่ากับมาเลเซีย
อ่าเป็น
แถบนั้น
ไปช่วงนี้
เอเชีย
ก็อาจจะเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามก่อนแล้วกันครับ
แต่ว่ามีแฟนๆไทยก็ยังไม่ได้เห็น
อะไรนะครับ
สิงคโปร์ไปไหนคะ
เมื่อกี้บอก กับเกลนนะครับ
เกาหลีค่ะ
เกาหลี
แล้วกับเกลนที่สิงคโปร์ อ๋อก็ด้วยอ๋อมีเกาหลีเพิ่มมา
เอาอีกแล้ว
อ่ะ
อุ้ยนี่
ใจ
ตกใจ
เดี๋ยวว่ากับจ
นี่แปลว่าตารางงานคุณแน่นมากเลยนะ
ก็นิดนึงครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ไปต่างประเทศ
ำอ่า
ซะส่วนใหญ่จะเป็นงานต่างประเทศแล้วก็จะเป็นโปรเจกต์แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนโปรเจกต์ลับเหรอครับ โปรเจกต์ที่ยังบอกไม่ได้
ได้อ่ะมียังมีเวลาว่างอยู่ไหม
ค่อนข้างเยอะ น้อยลงแล้วกัน
เออ
น้อยลงกว่าก่อนหน้านี้ เริ่มจะกลับไปเป็นเหมือนช่วงก่อนของก่อนหน้านี้แล้ว ครับผม
แต่ก็ไหว
ไวครับชิลครับตอนนี้โอเค
อันนี้คือหาเงินทำสนามบอลข้างบ้าน
สองเลยนะ
ก็ด้วยครับ ด้วยครับ
ได้หรือยังได้สักครึ่งสนามหรือยังตอนนี้
ก็จริงๆมันก็โอเคหมดแล้วแหละครับผมก็เหลือแค่ process การสร้าง แค่นั้นแหละครับ
แฟนๆไทยจะคิดถึงคุณนะคะถ้าคุณแบบสายบินเก่งขนาดนี้
อ๋อ ใช่ใช่เอาจริงๆเราก็จะพยายามแบบถ้าเรามีอีเวนท์ที่ไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายาม รวมพลพี่แฟนคลับเขาจะได้แบบหายคิดถึงกัน
มันจะมีโปรเจกต์ยาวๆอะไรของกับที่เมืองนอกบ้างไหมแบบที่ไปทำยาว
อืมก็มีที่เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วน่าจะช่วงประมาณปลายปีที่แล้วก็อาจจะเป็นโปรเจกต์กับต่างประเทศ
ๆอ่า
แต่เอาไว้ก่อนยังไม่อยากพูดครับ
ซีรีส์เพลงหนัง
ก็เราแถวแถวนั้น
อ่า
แถวแถวนั้นครับ
นี่ที่พี่จอยพูดมาครบเลยนะพี่กราฟ
ครับผม
ซีรีส์เพลงหนัง
แถวๆนั้นครับเดี๋ยวรอติดตามดีกว่า
แปลว่าปีนี้ก็คือคิวยาวไปแล้ว
ใช่ครับก็ถามว่ายาวไหมมันก็ยังมีว่างอยู่แล้วจริงๆมันก็ยังรับงานเพิ่มได้
เออแล้ว
ยังรับเพิ่มได้ยังรับได้ก็ยังพอมีอยู่ครับ
แต่8มีนานี้ดูละครก่อน
ใช่ครับผมก็วันที่8มีนาคมนี้นะครับก็ขอฝาก ละครชื่อดวงใจเทวพรหมด้วยนะครับผมลออจันทร์ออนตอนแรกแล้วนะครับผมก็หวังว่าจะชอบกันนะครับแล้วก็
ต้องการกำลังใจเยอะแค่ไหนคะ
โอ้มากๆเลยครับผมเอาจริงมันกดดันมากเพราะด้วยความที่เป็นเรื่องแรกนั่นแหละมันก็อาจจะต้องเขาเรียกรับกระแสความหวังจากพี่แฟนคลับนิดนึงนั่นแหละก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ
ขอเทรน X อันดับหนึ่งได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ขอเทรน X อันดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งได้ไหม
เทรน X อันดับหนึ่ง ได้ไหมต้องถามพี่แฟนคลับคนปั่นแล้วล่ะ
บอกให้ขอไงบอกให้
ถามพี่
ต้องถามคนปั่นพี่เขาขอเทรน X อันดับหนึ่งนะครับ
พี่กัฟจะมา
สู้ๆนะครับทุกคน
พี่กัฟจะมาช่วยปั่นหรือเปล่าไหมก็เออ
ไม่แน่
เดี๋ยว
อาจจะเห็นผมไปช่วยปั่นด้วย
แต่ตอนนั้นอยู่เมืองไทยนะวันที่8
อ๋อแปดกลับมาแล้วผมไป
กลับมาดูละครตอนแรก
6 ใช่
เออก็คือถ้าใครปั่นเทรนก็คือจะได้ดูละครพร้อมพี่กัฟไปเลย
ถูกต้องครับผมตอนแรกวันที่8นะครับ สองทุ่มยี่สิบ ทางช่อง 3 33มือถือกด3
กดค่ะ
plus ครับ
เยี่ยมขอบคุณครับ
ครับ
ดูมาถึงกด3พัน ทำงานได้ดี นักแสดงต้องทำมันต้องแบบนี้ 3 กด 3 3มือถือต้อง3 พัน
ลองไว้นี่ไหมเราลองเอา
ก็สบายแต่
เอาเนี่ย